เดี๋ยวนี้เราจะมาบอกวิธีการติดตั้งนะครับ กล่องตัว Raptor นะครับผม กับรถทั่วๆไปนะครับ แต่ผมจะยกคันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เวลาเราติดตั้งนะครับ ก็ ปลั๊กคันเร่งนะครับ มันจะมีปลั๊กให้นะครับ เป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับ ก็ลูกค้าสามารถนี่ครับ เอามาเสียบไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ผมตัวนี้ครับขาคันเร่งก็จะเป็นปลั๊กตัวผู้ปลั๊กตัวเมียบังคับเสียบนะครับ อันนี้ผมทำการติดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ผมก็จะมาแนะนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ เราก็เปิดตัวนี้ออกมานะครับ นี่ครับ ไขตัวนี้ออกนะครับน็อตนะครับ อาจจะเป็นเบอร์10หรือ6เหลี่ยมก็แล้วแต่นะครับ แต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันนะครับ แกะออกมาครับ เพื่อที่จะแกะคานตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็ ปลดกระดูกงูตัวนี้นะครับ นี่ครับลูกยางตัวนี้นะครับ ด้านล่าง นะครับ เพื่อจะให้การ ลอดสายง่ายขึ้น พอเราปลดตัวนี้ขึ้นมานะครับ ตรงนี้จะโล่งเลยนะครับ ชุดนี้นะครับ จะโล่ง นะครับ เราสามารถหย่อนสายได้หรือสอดสายขึ้นมาได้ง่าย ๆ เลยนะครับ ผมนี่ครับ การติดตั้งตัวนี้ ถ้าเกิดลูกค้าเอาสายลอดมาเนี่ยพาดมานี่นะครับ เนี่ยลูกค้าเอาสายลอดพาดมาเนี่ยมันจะไม่ถึงนะครับ ผม แต่ถ้ามาผ่านขึ้นตรงนี้เลย เหลือเฟือเลยครับ เหลือเยอะแยะเลยฮะ นะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่ถึงนะครับ เปิดตัวนี้ออกมา แกะตัวนี้ออกเสร็จปุ๊บลอดสาย การติดตั้งนะครับ ก็เปิดกุญแจคันนี้ผมติดตั้งไปเรียบร้อยนะครับ ผม เปิดกุญแจปุ๊บที่กล่องนะครับ จะขึ้นตัว C C กระพริบ นะครับ ให้เราเหยียบขาคันเร่งลงไปให้สุดนะครับ เหยียบขาคันเร่งลงไปให้สุดนะครับ เหยียบแช่ไว้นะครับ ประมาณ 5 วินาทีนะครับ ตัวกล่องเองนะครับเขาจะนับนะครับ ตัวกล่องเขาเองเขาจะนับนะครับ1 ถึง 5นะครับ แล้วรอจนกว่ากล่องจะวนเป็นตัว A นะครับ พอเป็นตัว A เสร็จปุ๊บเราก็สามารถสตาร์ทแล้วก็ตั้งค่าผ่านมือถือได้เลยนะครับผม โอเคครับ